เอาโซลาสายค่ะนิมา เอาโซลาสาย
ก็สลาใจ
อ่าวันนี้น้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่อเทเทค่ะ
เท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 มาอัลตราซาวด์
นะ
นี่คิดว่าตัวเองมดลูกหย่อนอีกคนนึงแล้วนะคะ
ได้แล้ว
เพิ่งจะอายุยี่สิบห้าคิดว่าตัวเองแบบเฮ้ยแย่เข้าไปเลยฉันมดลูกหย่อนแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเอานะเดี๋ยววันนี้มาตรวจกันนะอย่าเพิ่งคิดไปเองแล้วเรามีอาการอื่นๆอะไรอีกบ้างคะ พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เขาไม่รู้เลยเขาเป็นเลยเขาไม่รู้เลยค่ะ
ฮะ เออปวดท้อง
အော်သူဘာဖြစ်တယ်တော့မှ သူမသိဘူးနော်။ သူကဘဲနာတယ်စီကိုအောက်တယ်ခန်းနိုင်လားအဲ့လိုပဲ သူပြောပြတတ်တယ်အာသူအေတာတဲ့ သူနဲ့ကြည့်ဆို သူပြောတယ်တအေထွက်လို့ခံစားရတယ်ဟုတ်မဟုတ်တော့ သူကတော့မသိသေးဘူးနော်။ဆရာကလည်းတက်ကြည့်ရမယ်နော်
อ่ะก็เดี๋ยวพบคุณหมอก่อนดีกว่าบางทีอย่าเพิ่งคิดไปเองนะคะเราอาจจะไม่ได้เป็นอะไรเลยก็ได้เพราะโดยปกติอายุยี่สิบห้าเนี่ยแข็งแรงมากๆไม่น่ามีอะไรแต่ว่าตรวจช่องคลอดตรวจอัลตราซาวด์แล้วก็ตรวจมะเร็งปากมดลูกทุกๆปีเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะคะ
อืม
โอเคค่ะ มีเพื่อนมาให้กำลังใจคนสวยเอาพี่สาวน้องสาวนะคะนี่ก็พี่สาวแล้วก็น้องสาว
พี่สาว